สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัด สี่จุดสาม หน้า สิบสอง หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป ห้า เล่ม สอง อยู่กันในบทที่ สี่ เรื่องของบัญญัติไตรยางศ์และแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันในวันนี้ เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นั่นเองนะคะ แบบฝึกหัดทั้ง หก ข้อตรงนี้จะมีวิธีการคิดและวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง กิฟมีน้ำส้มสี่ขวด รินใส่แก้วแก้วละเท่าเท่ากันได้แปดแก้ว ถ้ากิฟมีน้ำส้มสิบขวดจะรินใส่แก้วได้กี่แก้ว เวลาเราจะแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ เราต้องทราบก่อนให้ได้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้คืออะไร และสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่โจทย์ถามก่อนนะคะ ข้อนี้โจทย์ถามว่าถ้ามีน้ำส้มสิบขวดจะรินใส่แก้วได้กี่แก้ว และสิ่งที่โจทย์ให้มาในข้อนี้นะคะก็คือมีน้ำส้มสี่ขวดรินได้แปดแก้ว การใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ เราต้องทราบทั้งสิ่งที่โจทย์ถามและก็สิ่งที่โจทย์ให้ เพื่อที่จะมาเขียนแสดงวิธีการหาคำตอบโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ โดยเราจะเขียนทั้งหมดสามบรรทัดเนาะ ซึ่งบรรทัดที่หนึ่งเราจะต้องเขียนความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสองสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ก็คือบอกว่ามีน้ำส้มสี่ขวดรินได้แปดแก้ว โดยให้จำนวนของสิ่งที่ต้องการหาไว้ทางขวา มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนวิธีทำกันเลยนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะก็คือน้ำส้มสี่ขวด รินได้แปดแก้วเนี่ยค่ะ สิ่งที่โจทย์ให้คือบรรทัดนี้ และสิ่งที่ต้องการหาคือแก้ว เราจะวางไว้ทางขวาเนาะ เหมือนตรงนี้จะแบ่งออกเป็นทางซ้ายและทางขวานะคะ ฝั่งนี้จะเป็นทางซ้ายและฝั่งด้านนี้จะเป็นทางขวา ต่อมาบรรทัดที่สอง ให้หาจำนวนของสิ่งที่อยู่ทางขวา โดยให้จำนวนของสิ่งที่อยู่ทางซ้ายเป็นหนึ่งหน่วย ก็คือการที่เราจะหาน้ำส้มสิบขวดเนี่ย ว่ารินได้กี่แก้ว เราก็ต้องหามาก่อนว่าหนึ่งขวดได้กี่แก้ว ก็เป็นบรรทัดที่สองนะคะว่า น้ำส้ม หนึ่งขวด รินได้ วิธีการก็จะคล้ายแบบฝึกหัดที่แล้วเลยนะคะ ให้นำจำนวนน้ำส้มแปดแก้วนะคะ หารด้วยน้ำส้มสี่ขวดเนาะ เพราะว่าแปดแก้วนั้นมาจากสี่ขวดตรงนี้นะคะ ขอเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนตรงนี้ และเรายังไม่ต้องคำนวณนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปคำนวณทีเดียวในบรรทัดที่สาม เราก็เขียนติดไว้เป็นเศษส่วนแบบนี้ ต่อมาบรรทัดที่สาม บรรทัดสุดท้ายนะคะ คือให้เรามาดูสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ คือน้ำส้มสิบขวดก็จะกลายเป็นบรรทัดที่สามนะคะ น้ำส้ม สิบ ขวด รินได้ เราก็นำน้ำส้ม สิบ ขวด คูณกับจำนวนแก้วของน้ำส้ม หนึ่ง ขวดที่เราเขียนไว้บรรทัดที่สองนะคะ ที่เป็นปากกาสีดำเนาะ ก็จะคูณกับเศษแปดส่วนสี่ เหตุผลที่เรายังไม่คำนวณตั้งแต่บรรทัดที่สองตรงนี้เพราะเดี๋ยวเราจะมาคำนวณในบรรทัดที่สามทีเดียวสุดท้ายเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะใช้ความรู้เกี่ยวกับการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนเนาะ ก็ให้เราตัดทอนก่อนให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้แม่สี่ตัดสี่และแปดตรงนี้ได้นะคะ สี่ไปหารสี่ได้หนึ่ง สี่ไปหารแปดได้สอง ตัดทอนไม่ได้แล้วเราก็นำสิบคูณสองได้เท่ากับ ยี่สิบ แก้ว ก็จะได้คำตอบในข้อที่หนึ่งมานะคะว่าถ้ากิฟมีน้ำส้มสิบขวดจะรินใส่แก้วได้ ยี่สิบ แก้ว ข้อที่สอง น้ำยาซักผ้าหกถุง ใช้ซักผ้าครั้งละเท่าๆกันได้เก้าสิบครั้ง ถ้าอั๋นมีน้ำยาซักผ้าสิบถุง จะใช้ซักผ้าได้กี่ครั้ง อันดับแรกเราก็จะมาดูสิ่งที่โจทย์ถามแล้วก็สิ่งที่โจทย์ให้มากันก่อนนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้ก็คือถ้ามีน้ำยาซักผ้าสิบถุง จะใช้ซักผ้าได้กี่ครั้ง และต่อมาเราก็จะมาหาสิ่งที่โจทย์ให้มากันนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือบอกว่ามีน้ำยาซักผ้าหกถุงเนี่ยจะซักได้ เก้าสิบ ครั้ง พอได้ทั้งสิ่งที่โจทย์ถามแล้วก็สิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะ เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนการเขียนแสดงวิธีหาคำตอบโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์โดยเขียนสามบรรทัดดังนี้นะคะ บรรทัดที่หนึ่งก็จะเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ โดยให้สิ่งที่โจทย์ต้องการหาเนี่ยไว้ทางขวา ซึ่งก็คือเขียนบรรทัดนี้นะคะ โจทย์ต้องการถามว่าซักผ้าได้กี่ครั้ง เราก็จะนำซักผ้า เก้าสิบ ครั้งเนี่ยไว้ฝั่งด้านขวานั่นเอง ขึ้นต้นด้วยน้ำยาซักผ้าหกถุง ใช้ซักผ้าได้ เก้าสิบ ครั้ง ต่อมาบรรทัดที่สองเราก็จะหามาก่อนว่าถ้าน้ำยาซักผ้าหนึ่งถุงเนี่ยจะใช้ซักผ้าได้เท่าไหร่จากหกถุงเหลือมาหนึ่งถุง ดังนั้นวิธีการก็จะเป็นวิธีการหารเนาะ น้ำยาซักผ้าหนึ่งถุง ใช้ซักผ้าได้ก็นำ เก้าสิบ หารด้วยหกถุงนะคะ ยังไม่ต้องคำนวณหรือว่าตัดทอนเนาะ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะมาคำนวณทีเดียวในบรรทัดที่สามนะคะ คือต้องหาจำนวนที่โจทย์ต้องการ คือ สิบ ถุงนั่นเอง สิ่งที่โจทย์ถามตรงนี้ จากหนึ่งถุงได้เศษ เก้าสิบ ส่วนหก ถ้า สิบ ถุงเท่าไหร่ เราก็จะนำ สิบ ถุงเนี่ยคูณกับเศษ เก้าสิบ ส่วนหก นั่นเองนะคะ นำ สิบ คูณ เศษเก้าสิบส่วนหก ตรงนี้เราก็จะตัดทอนนะคะ สิบและหก ตรงนี้ใช้แม่สองแล้วกันเนาะ สองไปหารสิบได้ห้า สองไปหารหกได้สาม เหลือสามกับเก้าสิบก็ใช้แม่สามนะคะ สามไปหารสามได้หนึ่ง สามไปหารเก้าสิบได้สามสิบ ตัดทอนไม่ได้แล้วเราก็นำห้าคูณสามสิบ ได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง เราก็ตอบได้เลยนะคะว่า ถ้าอ่านมีน้ำยาซักผ้าสิบถุงจะใช้ซักผ้าได้หนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง ข้อสาม กฎชพรมีกุหลาบหนึ่งร้อยดอก นำมาจัดเป็นห่อห่อละเท่าๆกันได้สี่ห่อ ถ้ากฎชพรมีกุหลาบ สองพันห้าร้อย ดอก จะจัดได้ทั้งหมดกี่ห่อ เราก็มาดูสิ่งที่โจทย์ถามกันก่อนนะคะ ก็คือถ้ามีกุหลาบ สองพันห้าร้อย ดอก จะจัดได้ทั้งหมดกี่ห่อ และสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ ในข้อนี้ก็คือ มีกุหลาบ หนึ่งร้อย ดอก จัดเป็นห่อได้สี่ห่อ พอเราได้สิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์กำหนดให้แล้ว เราก็มาเริ่มขั้นตอนการเขียนแสดงวิธีเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ บรรทัดที่หนึ่งเราก็เริ่มจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะว่ามีกุหลาบหนึ่งร้อยดอกจัดเป็นห่อได้สี่ห่อ สิ่งที่โจทย์ถามให้เอาไว้ทางขวาเนาะก็คือจัดได้ทั้งหมดกี่ห่อ เราก็เขียนจัดเป็นห่อได้สี่ห่อไว้ทางขวาแบบนี้เลยนะคะต่อมาบรรทัดที่สองก็คือหามาก่อนว่าหนึ่งดอกเนี่ยจะจัดเป็นห่อได้เท่าไหร่ เราก็นำสี่หารด้วยหนึ่งร้อยนะคะ ก็ยังไม่ต้องคำนวณเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเขียนติดเศษส่วนไว้แบบนี้ก่อน ก็มาดูบรรทัดที่สาม ดูสิ่งที่โจทย์ต้องการ สิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือถ้ามีกุหลาบ สองพันห้าร้อย ดอกจะจัดได้เท่าไหร่ นำ สองพันห้าร้อย คูณกับด้านบนที่เราเห็นเลยเนาะ บรรทัดที่สองคือเศษสี่ส่วนหนึ่งร้อยนะคะ ก่อนที่จะคูณกันเราก็มาตัดทอนกันก่อน ตรงนี้สามารถตัดทอน สองพันห้าร้อย กับหนึ่งร้อย โดยใช้แม่หนึ่งร้อยได้เลยเนาะ หรือว่าบางทีเราเห็นศูนย์สองตัวตรงนี้ ก็สามารถไปตัดสองตัวตรงนี้ได้ เหลือ ยี่สิบห้า คูณสี่ ซึ่ง ยี่สิบห้า คูณสี่ นั้นมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ห่อ ตอบได้เลยนะคะ ถ้ากฎชพรมีกุหลาบ สองพันห้าร้อย ดอก จะจัดได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ห่อนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สี่ การสอบคัดเลือกครั้งหนึ่งมีคะแนนเต็ม สี่ร้อย คะแนน หยกสอบได้ สามร้อยหกสิบ คะแนน ถ้าในการสอบครั้งนี้คิดคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน คะแนนที่หยกสอบได้จะคิดเป็นกี่คะแนน สิ่งที่โจทย์ถามก็คือถ้าคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน หยกสอบได้กี่คะแนน และสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ ข้อนี้ก็คือมีคะแนนเต็ม สี่ร้อย คะแนน หยกสอบได้ สามร้อยหกสิบ คะแนน เราก็มาเขียนแสดงวิธีการหาคำตอบโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์เลยนะคะ บรรทัดที่หนึ่งเหมือนเดิมเนาะ ให้เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือบรรทัดนี้นะคะ โดยนำสิ่งที่โจทย์ถามคือคะแนนที่หยกสอบได้เนี่ยไว้ทางด้านขวา ก็จะขึ้นต้นด้วยคะแนนเต็ม สี่ร้อย คะแนน หยกสอบได้ สามร้อยหกสิบ คะแนน บรรทัดที่สองก็จะหาเทียบหนึ่งนะคะ คือถ้าคะแนนเต็ม หนึ่ง คะแนน ถามว่าเอ๊ะมีด้วยเหรอคะแนนเต็ม หนึ่ง คะแนน <laughs> คือบรรทัดที่สองเนี่ยคือปัญหาเทียบกับ หนึ่ง หน่วยเสมอนะ นี่คือเราทำมาจนถึงข้อที่สี่แล้วใช่ไหมคะทุกคน จะสังเกตเห็นได้เลยว่าแต่ละข้อบรรทัดที่สองเนี่ยก็จะเป็นการเทียบกับ หนึ่ง หน่วยเสมอนะคะ เทียบกับเนี่ยอ่ะตรงนี้หนึ่งถุง ตรงนี้หนึ่งขวดแบบนี้ตามแพทเทิร์นเดิมเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับการเขียนแสดงวิธีการหาคำตอบโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์อ่ะมาต่อตรงนี้ก็จะเป็นหยกสอบได้นำด้านบนเรามองเห็นอะไรมองเห็น สามร้อยหกสิบ เขียน สามร้อยหกสิบ ก่อน หารด้วย สี่ร้อย ติดไว้แบบนี้ก่อนเลยค่ะ ไม่ต้องคำนวณเหมือนเดิมนะคะ ค่อยมาคำนวณบรรทัดที่สามทีเดียว คือให้ดูสิ่งที่โจทย์ต้องการคือคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน หยกจะได้ เราก็นำ หนึ่งร้อย คูณกับบรรทัดที่สองเนาะ ก็คือ สามร้อยหกสิบ ส่วน สี่ร้อย ตรงนี้เราก็มาตัดทอนกันนะคะ หนึ่งร้อย ตัดกับ สี่ร้อย แบบนี้เนาะ ศูนย์ สองตัวตัดได้สองตัว สี่ ไปตัด สามร้อยหกสิบ ตรงนี้ก็ใช้แม่สี่เลยนะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ เก้า สามสิบหก สี่ คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ ตอนนี้เหลือแค่ เก้าสิบ เราก็ตอบ เก้าสิบ คะแนนได้เลยนะคะ ตอบ ถ้าในการสอบครั้งนี้คิดคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน คะแนนที่หยกสอบได้จะคิดเป็น เก้าสิบ คะแนน ข้อที่ห้า ข้าวสาร เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม แตนนำมาบรรจุถุงถุงละเท่าๆกันได้ หก ถุง ถ้าแตนมีข้าวสาร ห้าสิบ กิโลกรัม จะบรรจุได้กี่ถุง สิ่งที่โจทย์ถามก็คือข้าวสาร ห้าสิบ กิโลกรัม จะบรรจุได้กี่ถุง และสิ่งที่โจทย์ให้มา ก็คือข้าวสาร เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนั้นบรรจุได้ หก ถุง อ่า มาเริ่มเขียนเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ บรรทัดที่หนึ่งก็เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ตรงนี้นะคะ โดยเราจะนำบรรจุได้ หก ถุงไว้ทางขวาเนาะ เพราะสิ่งที่จะถามคือตรงนี้ ข้าวสาร เจ็ดสิบห้า กกกิโลกรัมเนาะ บรรจุได้ หก ถุง บรรทัดที่สองก็จะเป็นการหาเทียบกับหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ด้านบนคือเห็นเลขหกก็จะกลายเป็นเศษหกส่วนเจ็ดสิบห้า เขียนติดไว้แบบนี้ก่อนยังไม่คำนวณเนาะ บรรทัดที่สามก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ที่เราเขียนไว้ตั้งแต่ต้นคือข้าวสารห้าสิบกิโลกรัมบรรจุได้นำห้าสิบคูณเศษหกส่วนเจ็ดสิบห้าเห็นห้าสิบกับเจ็ดสิบห้าแบบนี้เราก็ใช้แม่ยี่สิบห้าเลยแล้วกันนะคะยี่สิบห้าไปหารห้าสิบได้สอง ยี่สิบห้าไปหารเจ็ดสิบห้าได้สามนะคะหรือถ้าใครท่องสูตรคูณไม่คล่องก็สามารถค่อยๆหารโดยการใช้แม่ห้าก็ได้เนาะต่อมาสามกับหกตรงนี้ก็ใช้แม่สามได้เลยนะคะสามไปหารสามได้หนึ่ง สามไปหารหกได้สอง เหลือสองคูณสองเท่ากับสี่ถุงเราก็สามารถตอบได้เลยนะคะว่าถ้าแตนมีข้าวสารห้าสิบกิโลกรัมจะบรรจุได้สี่ถุง ข้อหกข้อสุดท้ายนะคะ สมพรทำขนมบ้าบิ่นสี่สิบสองถาดใช้มะพร้าวอ่อนสามกิโลกรัมถ้าลูกค้าสั่งขนมบ้าบิ่นหนึ่งร้อยสิบสองถาดต้องใช้มะพร้าวอ่อนกี่กิโลกรัมสิ่งที่โจทย์ถามก็คือถ้าลูกค้าสั่งขนมบ้าบิ่นหนึ่งร้อยสิบสองถาดต้องใช้มะพร้าวอ่อนกี่กิโลกรัมและสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะก็คือขนมบ้าบิ่นสี่สิบสองถาดใช้มะพร้าวอ่อนสามกิโลกรัมวิธีทำนะคะเริ่มต้นเราก็จะเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาเนาะคือขนมบ้าบิ่นสี่สิบสองถาดใช้มะพร้าวอ่อนสามกิโลกรัมต่อมาบรรทัดที่สองก็จะเป็นการหาเทียบกับหนึ่งหน่วยนะคะก็คือตรงนี้จะกลายเป็นขนมบ้าบิ่นหนึ่งถาดใช้มะพร้าวอ่อนเนี่ยค่ะคือตอนแรกสี่สิบสองถาดใช่ไหมคะนี่อยากทราบแค่หนึ่งถาดก็จะนำสามกิโลกรัมหารด้วยสี่สิบสองถาดตรงนี้นะคะและเราก็ติดไว้ก่อนยังไม่ต้องคำนวณเหมือนเดิมเนาะต่อมาบรรทัดสุดท้ายก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะคือขนมบ้าบิ่นหนึ่งร้อยสิบสองถาดใช้มะพร้าวอ่อนจากหนึ่งถาดมาเป็นหนึ่งร้อยสิบสองถาดต่อมาก็จะเป็นวิธีการคูณเนาะคือนำหนึ่งร้อยสิบสองคูณกับเศษสามส่วนสี่สิบสองตรงนี้เดี๋ยวเรามาตัดทอนกันนะคะเห็นสามกับสี่สิบสองแบบนี้เดี๋ยวเราก็ใช้แม่สามเลยนะคะสามไปหารสามได้หนึ่ง สามไปหารสี่สิบสองได้สิบสี่ และสิบสี่กับหนึ่งร้อยสิบสองสามารถใช้แม่สิบสี่ได้เลยนะคะ สิบสี่ หนึ่ง สิบสี่ สิบสี่ แปด หนึ่งร้อยสิบสองหรือถ้าใครท่องสูตรคูณไม่คล่องสามารถค่อยๆตัดโดยใช้แม่สองก็ได้แม่เจ็ดก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วแต่คนถนัดนะคะชอบอ่าใครท่องสูตรคูณคล่องก็ใช้แม่เยอะๆได้เลยเนาะตรงนี้ก็เหลือแค่ แปด กิโลกรัมนั่นเองนะคะ เราก็สามารถตอบได้เลยเนาะว่าถ้าลูกค้าสั่งขนมบ้าบิ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ถาด ต้องใช้มะพร้าวอ่อนทั้งหมด แปด กิโลกรัม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด สี่จุดสาม ในหน้า สิบสอง ตรงนี้ ซึ่งจะแสดงวิธีการเขียนแสดงวิธีหาคำตอบโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์โดยเขียนอย่างละเอียดเลยนะคะ แบบสามบรรทัดนี้เลยนะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ และถ้าหากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะ และพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ